ในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาด้วยความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโฉมโลกไปอย่างสิ้นเชิงทำให้เกิดการแข่งขันด้านธุรกิจอย่างก้าวกระโดดผนวกกับปัญหาวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศทำให้การอนุรักษ์พลังงานถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นสำคัญในแผนพัฒนาชาติในอีก 10-20 ปีข้างหน้า กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพพ.ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลและส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนจึงได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมในอาคารธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กขึ้นเพื่อให้ภาคธุรกิจได้ร่วมตระหนักในการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืน
คือโครงการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมในธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเราก็คาดหวังว่าทางภาคธุรกิจเนี่ยจะมีบุคลากรที่มีความสามารถมีศักยภาพนะครับ สามารถที่จะดำเนินการมาตรการอนุรักษ์พลังงานได้อย่างเป็นรูปธรรม สร้างผลกำไรนะครับที่จะเกิดจากการประหยัดพลังงานให้กับองค์กรนะครับ ส่วนในภาพใหญ่เนี่ยก็จะช่วยให้ประเทศสามารถที่จะลดการนำเข้าพลังงานได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าเราใช้พลังงานลดลง ซึ่งทางกรมเนี่ยได้มีผู้เชี่ยวชาญเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการให้สร้างศักยภาพบุคลากรนะครับ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าภาคธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถที่จะลดการใช้พลังงานได้อย่างไรนะครับ ในขณะที่เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับควบคู่ไปด้วย
ในปีงบประมาณ 2564 นี้ ทางพพ.จัดส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการพลังงานเข้าให้คำแนะนำและตรวจวัดการใช้พลังงานให้กับอาคารธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กกลุ่มที่ 1 พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งมีสถานประกอบการได้รับการพิจารณาเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 15 แห่ง ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เกิดผลประหยัดพลังงานโดยสรุปได้ดังนี้ พลังงานไฟฟ้าประหยัดได้ราว 1,070,000 หน่วยต่อปี พลังงานความร้อนประหยัดได้ราว 4,30,000 เมกะจูลต่อปี ผลประหยัดรวม 95.46 เทียบเท่าตันน้ำมันดิบต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้รวมประมาณ 4,600,000 บาทต่อปี โดยมีเงินลงทุน 1,800,000 บาท มีระยะเวลาคืนทุนเพียง 0.4 ปี และลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 575,000 กิโลกรัมต่อปี โดยหัวใจสำคัญที่ทำให้การอนุรักษ์พลังงานเกิดความยั่งยืนในองค์กรนั้น ประกอบด้วยขั้นตอนสำคัญ 8 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนการจัดการพลังงานของอาคาร ขั้นตอนที่ 1 การจัดตั้งทีมงานอนุรักษ์พลังงาน ขั้นตอนที่ 2 การทบทวนสถานะเบื้องต้น ขั้นตอนที่ 3 การกำหนดนโยบายพลังงาน ขั้นตอนที่ 4 การประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนที่ 5 การฝึกอบรม ขั้นตอนที่ 6 การสำรวจและตรวจวิเคราะห์การใช้พลังงาน ขั้นตอนที่ 7 การกำหนดมาตรการ เป้าหมาย และผลตอบแทนทางการเงิน ขั้นตอนที่ 8 การจัดทำแผนการอนุรักษ์พลังงาน และในปีงบประมาณ 2564 นี้ มีอาคารที่มีผลการดำเนินมาตรการประหยัดพลังงานดีเด่น เหมาะกับการเป็นต้นแบบด้านการจัดการพลังงานจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ ศูนย์การค้า River City Bangkok กรุงเทพมหานคร และโรงแรม Lake Haven Resort จังหวัดกาญจนบุรี เลคเฮเว่นรีสอร์ท จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มดำเนินกิจการเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ติดตั้งหม้อแปลงขนาด 815 กิโลโวลต์แอมแปร์ และมีปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าราว 902,000 หน่วยต่อปี หรือคิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้ากว่า 3,400,000 บาทต่อปี
เป็นโครงการที่ดีนะคะ เป็นโครงการที่โอเคที่ดี แล้วก็เป็นโครงการเชิงอนุรักษ์ที่แบบเหมือนให้ความรู้กับชาวบ้านแบบเจาะกลุ่ม ไม่ได้คิดว่าจะให้ความรู้นี้แค่แบบรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมที่อยู่ในเมืองไง การที่พอเข้ามาในส่วนชุมชนแบบนี้แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
สำหรับ Lake Haven Resort นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ด้านหลักๆเลยที่ประสบความสำเร็จสำหรับโครงการนี้เลย ก็คือ 1 ก็คือด้านเทคนิคที่มีศักยภาพในการดำเนินการทั้งหมด 14 มาตรการ ส่วนที่ 2 ได้มาจากการบอกเล่าของบุคลากรต่างๆ ที่เราได้พบเจอเล็กๆ น้อยๆนะครับ แม้จะไม่เกิดผลประหยัดจำนวนมาก แต่เขามีจิตสำนึกนะครับในการอนุรักษ์พลังงานที่มากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อสำเร็จที่ดีที่สุดสำหรับโครงการนี้นะครับ ก็คือการสร้างจิตสำนึกให้กับบุคลากรในองค์กร
หลังจากการดำเนินการตามระบบการจัดการพลังงานก่อให้เกิดมาตรการอนุรักษ์พลังงานขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ มาตรการที่ 1 มาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคอยล์ร้อน เลค เฮเว่น เป็นรีสอร์ทมีการเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง พลังงานที่ใช้ส่วนใหญ่คือระบบปรับอากาศทำให้สิ้นเปลืองพลังงานในส่วนนี้ค่อนข้างมาก โดยคอยล์ร้อนของห้องประชุมจำนวน 4 เครื่องติดตั้งอยู่ในจุดที่การระบายความร้อนมีสิ่งกีดขวาง ทำให้ความร้อนไม่ถ่ายเทออกไปสู่ภายนอกอาคารเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองพลังงาน จึงปรับปรุงพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางช่วยให้การระบายความร้อนดีขึ้น สามารถลดอุณหภูมิในบริเวณอาคารลงได้ ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้าราว 937 หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ 3,500 บาทต่อปี เป็นมาตรการที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน มาตรการที่ 2 มาตรการทำความสะอาดตัวกรองฝุ่นเครื่องอบผ้าแห้ง ทางรีสอร์ทมีห้องซักรีดซึ่งใช้เครื่องอบผ้าจำนวน 2 เครื่อง เป็นแบบใช้แก๊ส LPG และไฟฟ้า โดยหลักการทำงานของเครื่อง จะดูดอากาศเวียนจากด้านบนลงด้านล่างผ่านผ้ากรองกรองฝุ่นและเศษผ้าต่างๆเมื่อสะสมมากขึ้นทำให้การหมุนเวียนลมร้อนกลับไปใช้ใหม่ทำได้ไม่ดี ปกติอุณหภูมิของการไหลเวียนจะอยู่ที่ 63 องศาเซลเซียสแต่เมื่อมีการอุดตันของผงฝุ่นเศษผ้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 85 องศาเซลเซียส เนื่องจากเครื่องอบผ้าต้องสูญเสียเชื้อเพลิงในการผลิตอากาศร้อนเพิ่มขึ้นจึงได้มีแนวทางให้แผนกซักรีดทำความสะอาดแผงกรองเป็นประจำเพื่อให้การไหลเวียนของลมร้อนทำได้ดีขึ้นและลดความสิ้นเปลืองการใช้พลังงาน ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานความร้อนรวม 178,000 เมกะจูลต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ 83,000 บาทต่อปีโดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน มาตรการที่ 3 มาตรการปรับตั้ง VSD เครื่องปั่นผ้าให้เหมาะสม ปัจจุบันเครื่องปั่นผ้าที่ใช้งาน 2 เครื่องนั้นมี VSD ในการปรับความเร็วรอบในการทำงาน แต่การปรับตั้ง VSD นั้นจะตั้งไว้ที่ 60 เฮิรตซ์ ซึ่งเมื่อทำงานนั้นมอเตอร์จะมีการหมุนเร็วกว่าปกติเพราะความถี่สูงขึ้นและไม่สอดคล้องกับความถี่ประเทศไทยที่ใช้อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์ ทำให้เกิดการสิ้นเปลืองพลังงานโดยไม่มีความจำเป็น จึงมีแนวคิดในการปรับตั้งความถี่ให้เหมาะสมเท่ากับมาตรฐานการใช้ความถี่ของประเทศไทยที่ 50 เฮิรตซ์ ทำให้สามารถประหยัดพลังงานและใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้ารวม 891.49 หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ 3,300 บาทต่อปี โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน มาตรการที่ 4 มาตรการปรับปรุงท่อน้ำเลี้ยงสไลเดอร์ ปัจจุบันมอเตอร์เครื่องดูดน้ำใส่สไลเดอร์นั้น จะมีการสูบน้ำจากในเขื่อนเพื่อมาจ่ายเข้าตัวเครื่องเล่น โดยเวลาที่ใช้งานอยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงต่อวัน จากการตรวจสอบพบว่ามอเตอร์ดูดน้ำนั้น ตัวท่อดูดได้หลุดออกจากตัวเครื่องเล่น และไม่ได้มีคนคอยดู ทำให้มอเตอร์ทำงานตลอดเวลา เลยเป็นสาเหตุทำให้ไม่สามารถดูดน้ำได้ทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน จึงได้ต่อท่อเข้ากับเครื่องดูดน้ำและล็อกป้องกันไม่ให้หลุดอีก ทำให้ประหยัดพลังงานและใช้งานมอเตอร์ดูดน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้ารวม 5,700 หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ 21,500 บาทต่อปี โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน จากที่ได้กล่าวมา ถือว่าเป็นตัวอย่างมาตรการอนุรักษ์พลังงานแต่เพียงบางส่วนเท่านั้น และสามารถสรุปผลประหยัดที่ได้จากการดำเนินมาตรการอนุรักษ์พลังงานต่างๆ ได้ดังนี้ จำนวนมาตรการอนุรักษ์พลังงานรวมทั้งสิ้น 14 มาตรการ คิดเป็นปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดได้รวม 166,000 หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ราว 633,000 บาทต่อปี โดยแบ่งมาตรการอนุรักษ์พลังงานออกได้เป็น 2 กลุ่มคือ 1. กลุ่มมาตรการที่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในโครงการจำนวน 7 มาตรการ คิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ประหยัดได้ราว 275,000 บาทต่อปี ใช้เงินลงทุน 140,000 บาท มีระยะเวลาคืนทุนราว 8 เดือน อีกทั้งยังลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 50,100 กิโลกรัมต่อปี 2. กลุ่มมาตรการที่เป็นศักยภาพจำนวน 7 มาตรการ คิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ประหยัดได้ราว 440,000 บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุน 520,000 บาท มีระยะเวลาคืนทุนราว 1 ปี 2 เดือน สามารถลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 58,000 กิโลกรัมต่อปี
ผมอยากขอบคุณทางอาคารธุรกิจทั้ง 15 แห่งนะครับที่ได้สนใจแล้วก็เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมในภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับในปี 2564 นี้นะครับผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นแรงผลักดันแรงกระตุ้นนะครับให้เกิดการพัฒนาบุคลากรในองค์กรนะครับสามารถที่จะทำให้ท่านสามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เกิดการอนุรักษ์พลังงานอย่างมีรูปธรรมนะครับแล้วเป็นระบบอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ลดการใช้พลังงานไทย ในการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมในอาคารธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก โดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน